โอเคฮะ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผม KRITSOYA วันนี้เราก็มาแกะของ จาก อ่าไปรษณีย์กัน ก็เป็นช่วงที่ผมชอบที่สุดแล้ว เพราะมันง่ายดีนะครับ แค่เรามานั่งแกะแล้วก็ลิ้มรสกับลิ้มลิ้มรสกับของที่เราได้จากการซื้อมา ไม่ต้องทำข้อมูลเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็สามารถทำคลิปแนวนี้ได้แล้ว รอบนี้ก็ทั้งหมดสามเล่ม นี่ นี่ ไหนดูซิมีเรื่องอะไรกันบ้างนะครับ โอเคนะฮะ ก็สามเรื่องมี เกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามซะแล้วเล่มสิบหกนะครับ อ่าในเรื่องก็คงรู้ๆกันอยู่นะ เป็นแฟนตาซีมีอนิเมะสองภาค เล่มนี้น่าจะเป็นเล่มต่อจากตอนจบอนิเมะเลยนะ น่าจะใช่สำหรับเล่มสิบหกนะ ซึ่งออกมานานมากแล้วเหมือนกัน แต่ผมฝากร้านเอาไว้แล้วเพิ่งให้เขาส่งมาให้นะครับ นี่ ปกก็สวยดีแต่เล่มดูงอๆหน่อย แต่ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ามันก็ยังดูกริบ อืม ราคาปก เก้าสิบ บาทนะครับ เป็นเล่มสิบหกแล้วเล่มล่าสุด อุ้ย Shopee ตอนนี้คือยังไม่มีล่าสุดกว่านี้นะ ต่อไป เพลงรักมนุษย์ค้างคาว เรื่องนี้ก็ไม่ค่อยมีคนพูดถึงกันเท่าไหร่ เป็นแนว love comedy นะครับ เป็นเรื่องแบบ อ่า มีข้อความเต็มเลย ตอนกลางคืนของ มินจะมีเด็กหนุ่มตอนกลางคืนก็คือแบบมันนอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ย ก็เดินออกมานะครับ เจอ เจ้านายเอกผมก็จำในเรื่องไม่ค่อยได้แล้วเหมือนกันอ่ะ เป็น love com สิบห้าบวกนะครับ ก็ไม่มีไม่มีอะไรให้เห็นอยู่แล้ว ก็มาแบบหวานๆธรรมดาสไตล์กลางคืนมืดๆมนๆนะครับ ปกสวยดีนะ แต่เอียงนิดนึงเห็นปะมันปกมันเอียงนิดหน่อย แล้วก็เรื่องสุดท้าย กาวสาวร้อยคน เป็นเรื่องที่โคตรกาว love com สิบห้าบวกที่แบงกาวแบบ กาวมากนะครับ เดี๋ยวว่าจะทำเป็นรีวิวแยกเนาะสำหรับเรื่องนี้ เก้าสิบ บาทหมดเลยเนี่ย สมัยนี้รักพิมพ์มันก็เก้าสิบแล้วล่ะเนาะ เมื่อก่อนก็เริ่ม เจ็ดสิบ แปดสิบ ขึ้นมาเรื่อยๆ ไม่รู้จะถึงร้อยหรือเปล่า ถึงร้อยนี่เขาเขียนยังไงนะ หนึ่งศูนย์ศูนย์ตรงเนี้ยเหรอ <laughs> มีประมาณเท่านี้นะ เพราะว่า ไม่ได้เตรียมข้อมูลอย่างมาเลย แกะเฉยๆ เรื่องนี้สนุกนะครับ คือผมแนะนำนะ ถึงจะมันไม่ได้สนุกเท่าจากคนไหนก็แฟนสาวนะสำหรับผม แต่ผมว่าให้มันลองลงมานิดหน่อยสำหรับแนวคล้ายๆกันสำหรับสองเรื่อง คือเรื่องนี้ก็ผมว่ามันมันกาวกว่าเรื่องนั้น เหมือนกันนะ แต่เรื่องนั้นมันดูสมเหตุสมผลกว่าเยอะนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้คือมันแบบ เหมือนแบบพออ่าคนนึงจะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรคนแบบ อ่ามัน spark กันอะแค่แบบ เนื้อคู่ที่แท้จริงแค่หนึ่งคนนะครับต่อแบบเกิดมาแต่อันนี้มันคือมันไปสารภาพรักร้อยครั้งแล้วมันแห้วนะครับตั้งแต่แบบ กี่เดือนก็ไม่รู้เก้าเดือนอะไรก็ไม่รู้อะไรจำไม่ได้ แล้วมันก็ไปซับแล้วก็ไปขอพรศาลเจ้าแล้วก็แบบศาลเจ้าเอออะไรทำผิดพลาดอะไรสักอย่างแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะเจออีกร้อยคนแล้วก็ถ้าสมมติไม่คบกับร้อยคนก็คนที่แบบไม่ได้คบกับมันก็จะตายนะครับพระเอกมันก็เลยต้อง อ่าเอาทั้งร้อยคนเลยทั้งกาวร้อยกระปุกนะครับสำหรับพระเอกโอ้ยเสียงแหบ <laughs> เท่านี้ ก็เรื่องนี้แนะนำเลยเพราะว่าผมว่าน่าจะอ่านได้ทุกเพศทุกวัยนะครับเรื่องนี้ส่วนสลามก็มันจะตามเก็บผมว่าตอนนี้มันเอามารีนะน่าจะหาได้อยู่ ทางอาค่าย limited พิมพ์เขาก็เริ่มไม่ค่อย limited แล้วอ่าอย่างวันนี้ที่ถ่ายล่าสุดนะครับ ในเว็บก็รีของ ประมาณช่วงสิบ สิบเอ็ดโมงมะแต่ก็ พ่อค้าเขาก็กดกันเรียบนะครับคนธรรมดาก็ยังไม่ได้เดี๋ยวอีกหน่อยถ้ามันทำมาเยอะๆอย่างเงี้ยผมว่าของในตลาดก็น่าจะมีเยอะให้ให้เราเรามาซื้อกันนะครับนักสะสมอย่างเราเราที่ไม่ใช่ ซื้อมาโกง ตอนนี้ก็เริ่มมีเยอะแล้วนี่เยี่ยมมาก ประมาณนี้ ชอบจริงๆเลยคลิปแบบนี้ขอบคุณมากทุกคนที่เข้ามารับชมก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับบ๊ายบาย